ไอ้ศพไปพิงใต้อยู่หน้ารถอะ
เหี้ยขอทำให้ลุงเขาเห็นหน่อยเว้ย
โอ้ยลุงโทษครับลุงโอ้โทษลุงโทษลุง โอ้หมด หมด
ไปแล้ว
หมด ไป ลุงโชว์หน่อย ลุง ไม่ต้องชุบเลย ดูลุงแม็ก ไอ้เหี้ยต้องไอ้นี่ว่ะต้องไอออนว่ะต้องไอออนว่ะ ต้องไอออนมาเป็นพี่ตีเนาะ หมดยังวะเนี่ย มีเพลงอีกไหมครับเพลงที่ เพลงเกชอบเปิดอ่ะ
ไปเว้ย let's go
พี่เนิร์ด
ไป
พี่ต้องอย่างนี้ด้วยนะว่าไงอย่างเงี้ยเสียงลุงแหละ
<laughs>
เย้มาดีมันหม่งเว้ยกูเล่นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษครับลุง เฮ้ยผมหิวกาแฟอะ
เรียกอะไรเนี่ย
456 456
มีไซเอสอ่ะ
โอ้โหมันก็ที่กูให้มึงนี่
ไอออนเมื่อไหร่มาวะให้มันเป็นพี่ตีไอออนอ่ะ จะธนาคารแล้วนะพูดถึง สองทุ่มครึ่งใช่
ใช่
อุ้ย
ไอ
ใช่ใช่พี่
มา
ไอพิงขึ้นมาไอพิง
โอเคครับโอเคครับ
ไอพิงไอพิง มา
อุ้ย
เอ้ย
ลุงเอาเองเลยเหรอครับ
อ๋อแล้ว
วิแล้วลุงร่างหล่อมาแล้วด้วย
มี JK แล้ว
เคลงแล้ว โอ้โห จบ เฮ้ยเดี๋ยวผมเองมา
ลงได้ปะเนี่ย
แล้วกูเล่นได้ปะ
แป๊บนึงนะโบไม่ได้ สองมาสองคน
โอ้โห
อะไรแล้วทำไงถึงจะเล่นได้อะ
โอ้ไอเหี้ย
ต้องเปลี่ยนชุดอีกอะ
ต้องเล่น
ขึ้นเถอะขึ้น
เฮ้ย
แม่ง
พี่เซิร์ฟเอาว่าอะไรนะพี่
โอ้โหกำลังมีอะไรเว้ยท่อเนี้ยโอ้
พี่บอกคอมมึงโอเคแล้วใช่ไหม
เอาอันเก่ามาใช้นี่ แม่งซ่อมเสร็จต้อง
ยังไม่ดีอีกเหรอ
ยังพี่ไออันใหม่น้ำมันแห้งอ่ะที่มันส่งมา
เขาคิดค่าช่างปะ
อ๋อ
200
เอาน้ำแห้งมาให้
แล้วแม่งประกอบผมก็เลยเอาอันเก่าไปให้ประกอบมาใช้ก่อนใช่ป่ะ
โอ้โหคนไร้นี่เลย
รอไหม
ไม่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
แม่งประกอบพัดลมผิดฝั่งไฟ RGB ก็ไม่มี
รอชุบรออะไรกัน
ผมต้องมาประกอบใหม่ มีใครมีกาแฟอีกไหม
ขอเป็นลุงร่างเทสดีนะ
เองเป็นบอสสมไง
อะไรนะพี่อันนี้สมอะไรน่ะ
บอสสม
สมพัฒน์ สุวัสดิ์มีกาแฟให้พี่ไหม
บอสสมฟาร์มกุ้งอะไรนะ
<laughs> มีกาแฟ
<laughs> ฟาร์ม ฟาร์มกุ้งเนี่ยฟาร์มกุ้งได้เหล็ก
ผมเห็นอะ ฟาร์ม <laughs> เห็นรูปในดิสสมัยก่อนนะฟาร์มกุ้งได้กุ้งแม่น้ำอะ
ไอ้สมเรามีเงินเท่าไหร่ นะ
พี่
ได้ครับ
เดี๋ยวประมูลรถละ
จิ๋วนี่ถ้าไปเปลี่ยนเป็นหัวชมพูนี่กลายเป็นพี่ใครแล้วเนี่ย
ฮัลโหลไอ้มาดีเดี๋ยวมึงมาส่งเหล็กให้กูด้วยนี่
โอเคครับพี่
พี่มาแตวเขาไปไหน
เด็กฟาร์มเองเลยน่ะไอ้มาดีอ่ะไอ้สม
อุ้ย
ใช่พี่เด็กเดินเด็กเดิน
ไอมาดีตัวเล่นดีเลยมาดีไอตัวกองทัพตัวเนี้ย
เดี๋ยวเราไปตามเซตวินเทอร์เฟลวะเนี่ยพี่เวทต้องไปตามพี่มาปะเนี่ย
ไอออนเมื่อไหร่มาวะ เฮ้ยเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
เพลงไหนพี่
เพลงไหนเนี่ย
ชอบเปิดตอนอุ้มมือ ติ๊กตอกติ้งอ่ะ เพลงอะไรวะ
ฮะ
ติ๊งต่องติ๊ง
เพลงจันทร์อังคารเลยใช้อุ้มเอ๋อเพลงเนี้ย
โอ้ พี่โคตรสุดนะ
<laughs>
อะไรมึง
เข้าแกงไหมสัญญาตายถาวร <laughs> คือไปเจออีกแล้ว
ไปหาเพชรอ่ะ
เฮ้ยท่อนี้นานจังวะ
ครบไหมเนี่ย
มันต้องท่อเมื่อกี้ไว้พี่คนมันเนียเว้ยเมื่อกี้
เปิดเสียงบอล ครบปะเนี่ย
โอ้ขา
รักไก่เนี่ยไอเซนอยู่ไหนอะไม่เห็นเข้าวอลเลย
ตายท่อเลยมั้งพี่
ดีไปเช็คชื่อออนไลน์ครบไหม
ไอพิงค์แม่งไม่ดูเว้ย
พี่จิ๋วไอเซนบอกว่าน้องบอกฝากบอกว่าลาครับพี่เพราะว่าพรุ่งนี้หมอนัดตรวจสุขภาพครับ
มึง
One more disguise
เคยพูดว่าอะไรฮะแบบ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วพี่ในวอล
แต่ในวอจะจบโลกันจริงละ
อุ้ย
แต่ในวอจะล่อกันจริงละ
สงสัยลุงแม็กจะได้ออกงานแล้วว่ะ
เดี๋ยวไปเขาชีเปลือย
ลุงไม่ถามพี่จิ๋วเหรอ
เอาไหมคาตีนนี่
พี่จิ๋วยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
ลุงไม่กล้าลุงไม่กล้าลุงไม่กล้า
โอ้นานอะ
โอ้ลงท่อเมื่อกี้อ่ะ
ท่อมันยังไม่เสร็จเลย
ไม่แล้วมันลงเราลงสองคนไม่ได้หรอ
ไป ใครยากันไม่ครบปะเกาะไม่ครบ
ครบเบะครบหมดเลยเอ้ยเกาะไม่ครบ
เอ้ยเกาะผมเกาะ
เกาะกับยาเอ้ยไปโรงพยาบาลก่อนเบะ
ได้17 อัน
ไปเถอะไป
มันจะให้ไปดีป่ะ
โรงพยาบาลก่อน
ตังพี่บ๊อบหน่อย
ขอขายา
หิวกาแฟหิวกาแฟนะ
จบไอ้เหี้ยมึงเอามันดิ
เหี้ยมึงเอามันดิเดี๋ยวแม่งเจอกูยาวๆไอ้เหี้ย
สัตว์หนีด้วยหนีด้วย
ไปไหนละ
ไอสัตว์เลียวขอจบวะเนี่ย
ไว้ด้วย
คาเตนแม่งสัก3 วัน 3 คืนนี่
ไอ้ลุงขอหายาก่อนเลยลุง
ครับเนี่ย
มาละ
มึงลืมเปลี่ยนแท็กไหมวะกูเห็น
อะไรนะพี่
ไอ้เหี้ยไปบอกใครเขาว่าอยู่ JK ใครจะเชื่อไอ้เหี้ยคิดว่าพวกเลี้ยน
ไหนเป็นตัว
ส่วนไอ้มอนี่แพมเพิร์ไหม
ไม่ไปนี่เลย
เมื่อกี้เขาเข้าวอลอยู่นะ
มันอยู่ในประเทศไหม
ไปไปตู้ก่อนไปตู้ก่อน
ออนไลน์ให้กูทีตอน
เบลบนไปเบลบนแล้วก็นี่แล้วก็ใกล้ใช่ปะเราเล่นได้ดีแล้ว
ปะมันเพราะมันหน้าที่มันแพมเพิร์เนี่ยแพมเพิร์เนี่ย
ตายชอบอยู่นะพี่ถ้าพี่มอดอะ
กำลังไป
เป๊ปแล้วคนอื่นอะน้อง เซนอะเซนมันเมื่อกี้ไอ้แบงค์บอกนะ
อาเธอร์
เดี๋ยวเธอมา
ไลออน
พี่บ๊อบ
ลิวเนลบ๊อบแซนดี้อาดุลเซิร์กไม่มีใครแล้วมีแค่นี้
ไอเนล
เฮ้ยฮิโรชิมาว่ะ
5 นาที
มาต้องพักแล้ว
เอ้ยพี่เนวเขาบอกลาพี่จิ๋ว
เมื่อกี้มึงไม่ได้ฟังที่กูพูดใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมึงนำ
เอาอีกแล้ว
ปั๊มปะ
ยอดมึงหาเรื่องมันอยู่เฉยๆก็ดี
ว่าไอ้แบงค์เมื่อกี้มึงเอาไอ้เด
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มึงเข้าเหรอพี่จิ๋ว
เซนลาด้วย
ออกแสงเดวิลไอ้เหี้ย
เพิ่งเปิดเป็นปุ๊บมันทักมาผมตอนบ่าย
อ่ะยอด
อะไรนะ
นามสกุลเดียวกับไอ้ปั๊มใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นเด็กเดินมันเหรอ
ผู้ก่อตั้งระดับหัว
อ๋อ
พี่นิวลา
นี่ดูนี่ก็ได้นี่
เก็บเงินแดงครับ
โอ้โหตู้เนี้ยโคตรใช่เลย
ไม่ต้องเลเวลล่างเลเวลล่างสมัยแบบประตูสนิมอะ
ตู้คอนเทนเนอร์
ประตูสนิมอะ
ปิดได้อะ
เปิดปิดเองเออ ยากันมีหมดเลยใช่
ไม่เอาแหละ
รอธนาคารเลย มันกี่โมง30หรือ45วะ
30อันเนี้ย30
แล้วนี่มันจกพวกของไอ้นี่วะพี่
น่าจะยังจบไม่ได้ปะไม่รู้อ่ะ
มันจกพวกแร่แร่เงินม่วงอ่ะ
จกได้ครับพี่
ได้ แต่มันต้องจกไอตัวที่มันแบบฆ่าแล้วมัน drop ถุงมา
วัน
ลงตามแก๊งหน่อยดิ
เออ เดี๋ยวมา
ไอออนเมื่อไหร่มาวะ
พี่เป๊ปมาธนาคารด่วนเลยผมเตือนละ ใครยังไม่มารีบมาเลย
ไปเกิดอะไรขึ้นแดง
ถึงเดี๋ยวก็รู้
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
ไอ้วะ
ใครมาช้ากว่านี้ซวยนะบอกให้นะ
เลยจะออกมาแล้วเนี่ย
ทากาทากา เอาน้ำแบบเดี๋ยวผมเอาน้ำแบบ
ยังอ่ะ
ลุงแม็กตื่นไวครับลุงแม็ก
สวัสดีครับลุง
ลุงแม็ก
มองข้างหลังแม่งใช่เลย
เออ
สวัสดีครับลุงแม็ก
ใครเนี่ย
ป้าป้าเอง
ลุงแม็กตื่นไวนะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนเลยนะ
จำบทได้ดี
ใช่เลยนะ ลุงแม็กลุงแม็ก
ธนาคารไหนครับพี่
พี่บ่าวพี่บ่าว
เฮ้ย R34 ลุงก็มาว่ะเมื่อกี้
แกมาที่หนึ่ง
ดีเอ้ยเป๊ปสวัสดีลุงยัง
ไหนลุง
พี่ก็ดูอ่ะ ใครคือลุง
ลุงสวัสดีครับลุง
เออ
ใช่เลยนะ
ไอ้ลงชุดมาเนี่ย ไม่เห็นชุดนี้ตั้งนาน
ไอ้เหี้ยแล้วบอกเอากูมาทำไมเขาว่า ตัวเองล่อไม่หยุดเลย บอกเอากูมาทำไม
อันนี้ลุงเนิร์ด
เอาพี่ชาย ไอ้ที่เป็นเจดี เรียดู ไอ้ นี่นะ
ไอตีมายังไว้ไอตีอ่ะ
ยังเลยครับลุง เห็นออฟไลน์อยู่ครับเมื่อกี้
น้ำเกือบพุ่ง
บอกนะครับลุงว่าสีเหลืองข้างหลังผมนี่คือพี่สมชายอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้สมพัด
อ๋อนี่สมพัด ไปงัดนะหรือจะงัด
อะไรเงี้ย
เอ้ยเอาพัด
ขอเคสดีนะ
ไม่มีใครมาบวกกับเราเลยครับลุง
ไอ้ที่นี่ส่งพวกส่งโลคนจีนอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยลุงแก AFK ว่ะ เรียกไม่ตอบเมื่อกี้
ลุง อันนี้คุยกับคนดูอยู่
ปิดเสียงเล่าเรื่องอยู่วะ เขาบอกอ๋อเขาบอกปิดเสียงเล่าเรื่องอยู่
อ๋อปิดเสียงแล้ว
เขาบอกโม้เรื่องรถอยู่
คือผมอะ
สมัยนั้นรถอะไรนะพี่
ลุงตามไปข้างล่าง
ลุงขับอะไรแล้วสมัยก่อนอะ
34 GTT
แบงค์มาแบงค์
ซีวิกหมายก็ซีวิก
ซีวิก
คือผมอะมีผมอยากได้แดดมานานแล้ว
เด็ดหน้ามึงอะ